Round two. Fight.
เอาละครับมาลุยกันต่อในนัดที่2นะครับผมสลีบ้า โอเคครับเราได้ สวย สวยมาขึ้นหน้า โอ้โหเขายังได้อยู่ยิงไกลลูกนี้ยังไงครับ ไปไหนอ่ะลูดีเกอร์พาเลี้ยงจี้ขึ้นหน้ามาเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ครับ หักนิดนึงโอเคเวนิซิอุสจูเนียร์มาแล้วเวนิซิอุสจูเนียร์ครับปั่นโค้งโค้งลูกนี้ ยังไม่เข้า ขอยิงอีก มันต้องอย่างนั้น1-0ครับ easy easy ตรงไหนเนี่ยยิงครั้งแรกก็ยังไม่เข้านี่ฮะ หักกลับมา แล้วยิงลูกนี้เลยครับนี่ฮะ ปั่นโค้งๆนะเวเนซิอุสจูเนียร์นะครับโอ้โหทำประตูได้ด้วยนะครับ FIFA Men's นะครับก็คือรางวัลยอดเยี่ยมสำหรับผู้ชายเนาะ90แล้วทดหนึ่งนาทีทดหนึ่งนาทีนะเข้ามาเข้ามา ชนะชนะ